สรุป 7 วันอันตราย สงกรานต์ตาย 364 เจ็บกว่า 3,500 จับตานายกลุงตู่ เดี่ยวไมโครโฟน แถลงผลงาน 6 เดือน พรุ่งนี้ เร่งสอบเหตุบึ้มสมุย ปัดโยงไฟใต้ผบ.ทบ.โต้ รัฐสร้างสถานการณ์ คิดรอบด้านโฆษกไก่อูเบรกทำประชามติรัฐธรรมนูญขณะเทียนฉายบอกดูเนื้อหาก่อน ติดตามความคืบหน้าที่นี่ หมายข่าวนิวทีวี
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการหมายข่าวนิวทีวีค่ะพฤหัสบดีที่ 16 เมษายน 2558 วันนี้หลายคนกลับเข้ามาสู่การทำงานนะคะ บางท่านก็ยังหยุดไปอีก 2 วัน <laughs> พฤหัสศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์จะมากันนู่นนี่แหละค่ะ วันจันทร์คาดการณ์กันว่ารถติดหนักมาก อย่างที่คุณวัฒนพงศ์ได้เกริ่นในช่วงของ headline แล้วว่า 7 วันอันตรายค่ะ เป็นการนับยอดที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นอีก 7 วันอันตรายนั้นตายไป 364 บาดเจ็บ 3,373 ค่ะ 7 วันอันตรายนะคะ ตายไป 364 บาดเจ็บ 3,373 กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นายสุธีมากบุญ รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยค่ะ ก็ได้สรุปเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ โดยสรุปร่วมกันในที่ประชุมมีหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นปลัดสำนักด้วย ก็ในการประชุมคราวนี้เนี่ยรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยสุธีแถลงผลการสรุปบอกว่า 7 วันอันตรายวันที่ 7 นี้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมี 458 วันที่ 7 เสียชีวิตไป 58 บาดเจ็บไป 489 สาเหตุที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุด41% มาจากเมาสุรา รองลงมา 27.8 เกิดจากการขับรถเร็วเกินกำหนด ยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดคือมอเตอร์ไซค์ 80% รองลงมาก็คือรถยนต์ แล้วที่เกิดอุบัติเหตุก็เพราะว่าไม่สวมหมวกนิรภัย แล้วก็ขับรถผิดกฎจราจรค่ะจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดคือพิษณุโลก รองลงมาคือเพชรบูรณ์ บาดเจ็บมากที่สุดก็คือพิษณุโลก แล้วก็อุบัติเหตุที่เกิดจากเมาสุรานั้นสูงสุดเลยตอนนี้คือเมาสุราแล้วทำให้ขับรถเกินกำหนดค่ะ ซิ่งอย่างว่านะคะคือซิ่ง เอาละค่ะ ไปฟังเส้นสงกรานต์ 7 วันอันตรายตายไปแล้ว 364 บาดเจ็บ 3,373 รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยสุธีมากบุญค่ะ
ในเรื่องของสถานการณ์ในเรื่องของรณรงค์ลดอุบัติเหตุในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นั้น ก็คงจะเป็นเหมือนกับตัวเลขที่คล้ายคลึงกับปีที่ผ่านมานะครับคล้ายคลึงสาเหตุหลักเนี่ยอาจจะดื่มสุราขับรถซึ่งตัวเลขก็จะออกมาค่อนข้างมากขึ้นประการที่2ก็คือขับรถเร็วเกินกำหนดพาหนะที่เกิดเหตุสูงสุดคือรถมอเตอร์ไซค์อีกส่วนหนึ่งที่คงจะต้องเรียนนะครับว่า ห่วงระยะเวลาของการเกิดเหตุเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลย คือช่วงเวลา 16 นาฬิกาจนถึง 20 นาฬิกาวัยก็เช่นกันอยู่ระหว่าง 20 ถึง 49 ซึ่งจะเกิดเหตุในช่วงในวัยตรงนี้ค่อนข้างมากและเป็นวัยแรงงาน
ปีนี้ยอดไฟพุ่งสูงพี่มีแนวทางแก้ไขยังไงบ้างอะคะ
อ๋ออันนี้ครับมันอยู่ในมาตรการที่ทางแผนป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนในเรื่องของมาตรการที่เราได้มอบหมายลงไปทุกพื้นที่แล้วนะครับปีนี้เนี่ยจะเห็นว่าจำนวนรถมากขึ้น จำนวนนักท่องเที่ยวมากขึ้นในทุกพื้นที่ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์เนี่ยมีพายุฤดูร้อนเข้ามาก่อให้เกิด อุบัติเหตุได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นอุบัติเหตุก็มีโอกาสที่จะเกิดได้มากขึ้นถ้าขาดความระมัดระวังหรือประมาทจากผู้ขับขี่ยวดยานพาหนะหรือพี่น้องประชาชนไม่ช่วยระมัดระวังในส่วนที่จะป้องกันตัวเองนะครับ
ปลายปีนี้อยู่ในช่วงของรัฐบาลที่มาจากรัฐประหารนะคะปรากฏว่าจำนวนตัวเลขของนักท่องเที่ยวต่างประเทศสูงขึ้นนักท่องเที่ยวในประเทศสูงขึ้นเงินสะพัดจากการท่องเที่ยวในช่วงของสงกรานต์ก็สูงขึ้นค่ะแล้วก็อุบัติเหตุก็สูงขึ้นด้วยส่วนอุบัติเหตุนั้นกฎหมายเท่านั้นจะแก้ไขและจัดการได้ค่ะถ้าหากว่ากฎหมายไม่เข้มแข็งผู้ใช้กฎหมายไม่ซื่อสัตย์เราจะไม่มีวันจัดการอะไรได้เลยยกตัวอย่างเช่นวันนี้ในโลกออนไลน์มีการนำเสนอคลิปรถ2คันคันหนึ่งเป็นรถซุปเปอร์คาร์อีกคันหนึ่งเป็นรถธรรมดาเดี๋ยวนี้ในรถเนี่ยจะมีกล้องเขาเรียกว่ากล้องวงจรปิดในรถซึ่งก็จะถ่ายได้รอบๆตัวกล้องเล็กๆนี่แหละค่ะติดที่หน้ารถทีนี้ปรากฏว่า รถคันหน้าเกิดการปาดกันไปมารถคันหน้าเนี่ยลงมาข่มขู่รถคันหลังด้วยการมีปืนเหน็บอยู่ที่หลังการมีปืนถ้าปืนถูกกฎหมายก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่การพกปืนถูกกฎหมายแล้วเหน็บไปเพื่อข่มขู่ชาวบ้านอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วล่ะค่ะคนที่มีปืนถูกต้องตามกฎหมายไม่ได้แปลว่าจะถือปืนแล้วเที่ยวไปขวัดแกว่งไล่ข่มขู่คนนู้นคนนี้ได้ตามสบายอารมณ์หรือตามอำเภอใจกฎหมายค่ะบ้านเมืองนี้กฎหมายสังคมจะต้องเป็นกฎหมายที่จัดทำขึ้นมาเพื่อปรับปรุงแล้วใช้ในการจัดระเบียบสังคมที่มันเละเทะแล้วเหลวไหลมาโดยตลอดหลายสิบปีมาดูเรื่องร่างรัฐธรรมนูญค่ะกฎหมายที่กำลังจะมาถึงตอนนี้มีเมื่อตอน 15:30 น.นะคะเจ้าหน้าที่ประจำรัฐสภาได้นำร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยที่คณะกรรมาธิการยกร่างได้พิจารณาเสร็จแล้วเป็นร่างแรกเอาไปเก็บไว้ที่บริเวณห้องงบประมาณอาคารรัฐสภา 3 เพื่อเตรียมแจกให้กับสมาชิกสปช.ในวันที่ 17 เมษายนตอนเที่ยงเป็นต้นไปค่ะเพื่อให้สมาชิกนำร่างไปศึกษาเตรียมตัวอภิปรายในการประชุมสปช.
ซึ่งจะมีขึ้นระหว่าง 20-26 เมษายนนี้สำหรับร่างรัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าวหน้าปกเป็นพื้นสีขาวมีข้อความภายใต้พื้นสีน้ำเงินว่าฉบับเสนอสภาปฏิรูปแห่งชาติตามมาตรา 34 วรรค 1 และมาตรา 36 วรรค 1 และส่งให้ครม.คสช.ตามมาตรา 36 วรรค 3 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวปี 2557 ค่ะก็เริ่มต้นโหมโรงแล้วนะคะสำหรับรัฐธรรมนูญวันนี้ค่ะคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนั้นได้แจกสิ่งที่เรียกว่าอินโฟกราฟิกทำให้ดูง่ายขึ้นคำอธิบายง่ายขึ้นดูปั๊บเดียวรู้เลยว่าอะไรเป็นอย่างไรและจะไปทางไหนมาดูอินโฟกราฟิกกันค่ะโหมโรงของร่างรัฐธรรมนูญนาทีแรกเลยด้วยภาพอินโฟกราฟิกดังต่อไปนี้เป็นแผนภาพแสดงเนื้อหาเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับปฏิรูปโดยจัดวางบทบัญญัติในภาคหมวดและส่วนต่างๆให้เชื่อมโยงและหนุนเสริมต่อกันเพื่อนำไปสู่จุดมุ่งหมายร่วม4มิติโดยทำอินโฟกราฟิกออกมาเป็นภาพ4ภาพให้เห็นโครงสร้างและเนื้อหาของร่างที่เชื่อมโยงสัมพันธ์ในภาพรวมเปรียบเสมือนคุณคำนูณสิทธิสมานบอกว่าเหมือนกับเห็นป่าทั้งผืนก่อนลงลึกศึกษามาตราต่างๆที่เปรียบเสมือนต้นไม้แต่ละต้นในป่าผืนใหญ่สำหรับจุดมุ่งหมายร่วม4มิติคือ 1. สร้างพลเมืองให้เป็นใหญ่ 2. การเมืองใสสะอาดและสมดุล 3. หนุนสังคมให้เป็นธรรม 4. นำชาติสู่สันติสุขค่ะทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเพื่อคลี่คลายปมปัญหาในอดีตสร้างความเข้าใจสาเหตุของปัจจุบันแล้วก็ปัญหาที่ขัดแย้งร่วมกันมีมาตรการป้องกันไม่ให้เกิดความขัดแย้งรุนแรงเกิดขึ้นซ้ำอีกในอนาคตสร้างรากฐานของสังคมประชาธิปไตยที่อยู่บนฐานการยอมรับในความหลากหลายและใช้สันติวิธีค่ะนี่เป็นภาพอินโฟกราฟิกที่เปิดประเดิมเบิกฤกษ์เบิกโรงชัยสำหรับกรรมาธิการชุดที่กำลังนำเสนอร่างเข้าสู่สปช.ในวันนี้นะคะให้มองเห็นป่าผืนใหญ่ที่ห้องประชุมสภาพัฒนาการเมืองศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะวันนี้นายธีรพัฒน์เสรีรังสรรค์ประธานสภาพัฒนาการเมืองหรือว่าสพม.ค่ะได้ออกแถลงผลการสำรวจความเห็นของประชาชนเพื่อจัดทำเป็นข้อเสนอเพื่อการปฏิรูปประเทศไทยโดยบอกว่าคณะกรรมการเนี่ยจัดทำข้อเสนอโดยการไปสำรวจความเห็นของประชาชนจำนวน 1,478 คนจาก 55 จังหวัดตั้งแต่ 1-25 มีนาคมที่ผ่านมามีตัวเลขน่าสนใจค่ะท่านผู้ชมคะโดยสพม.บอกว่าไปพบว่ากลุ่มตัวอย่าง70%เห็นชอบให้มีการเลือกตั้งนายกโดยตรงจากประชาชน70%เห็นชอบให้มีการเลือกตั้งนายกโดยตรงจากประชาชน แล้ว 52.2 เห็นว่านายกควรดำรงตำแหน่งได้ไม่เกิน2วาระติดต่อกัน และดำรงตำแหน่งไม่ได้อีกไม่ว่ากรณีใดๆส่วนกรณีสวนั้นเสียงส่วนใหญ่ร้อยละ 55.2 เห็นว่าสวควรมาจากการเลือกตั้งของประชาชนโดยตรงอาจารย์ธีรพัฒน์บอกว่าหากกรรมาธิการยกร่างไม่แน่ใจผลสำรวจสามารถไปทำการสอบถามประชาชนได้เพราะยังเห็นว่ากรรมาธิการยกร่างนั้นควรเน้นการแก้ปัญหาที่ต้นน้ำต้นเหตุอาจารย์ธีรพัฒน์บอกว่ากรรมาธิการยกร่างต้องเน้นการให้ความรู้กับประชาชนเพื่อพัฒนาพลเมืองตั้งแต่ต้นสร้างวัฒนธรรมการเมืองใหม่ให้ประชาชนเป็นนักประชาธิปไตยแต่ดูเหมือนว่าจะแก้ไขปัญหาที่ปลายน้ำกันโดยการตั้งองค์กรต่างๆขึ้นมาควบคุมตรวจสอบอย่างไรก็ตามค่ะทางสภาของสภาพัฒนาการเมืองของอาจารย์ธีรพัฒน์เนี่ยจะนำข้อเสนอจากการสำรวจความเห็นประชาชนไปให้แม่น้ำห้าสายเพื่อให้ทันเพื่อให้แม่น้ำห้าสายได้รับฟังและให้แม่น้ำห้าสายได้ปรับเปลี่ยนค่ะการยกร่างรัฐธรรมนูญอาจารย์ธีรพัฒน์บอกว่าควรร่างตามความเห็นของประชาชนถ้าเอาความเห็นส่วนตัวเป็นใหญ่ไม่แน่ใจว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้จะเป็นที่ยอมรับของประชาชนไหมหรือสามารถแก้ปัญหาการเมืองได้อย่างมีประสิทธิภาพไหมทำไปทำมาอาจจะมีปัญหาวนกลับมาแบบเดิมก็เป็นได้ ส่วนพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะพูดถึงเรื่องที่ฝ่ายการเมืองเสนอให้มีการจัดทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่พลตรีสรรเสริญได้พูดว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและคสช.ชี้แจงหลายรอบแล้วโดยรัฐบาลกับคสช.ยินดีรับฟังความเห็นของทุกภาคส่วนคำนึงถึงความสงบของบ้านเมืองเน้นเรื่องการปฏิรูปประเทศการจัดทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ถือเป็นช่องทางหนึ่งทำให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารเรื่องรัฐธรรมนูญมากขึ้นแต่พลตรีสรรเสริญย้ำว่าเรื่องนี้ต้องระวังและมองอย่างรอบด้านเพราะการขอความเห็นส่วนรวมถือเป็นเรื่องใหญ่การขอความเห็นจากประชาชนโดยปราศจากการเผชิญหน้าเป็นไปได้ยากยกตัวอย่างเช่น รัฐบาลที่ผ่านมาเคยมีการสอบถามว่าจะมีการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งหรือจะเลือกตั้งก่อนการปฏิรูปและส่งผลให้เห็นชัดว่ามีคนที่เห็นต่างออกมาชุมนุมจนเกิดลุกลามบานปลายและเป็นที่มาให้เกิดคสช.เข้ามา ดังนั้นค่ะพลตรีสรรเสริญสรุปว่าการจะทำอะไรควรมองให้เห็นถึงผลดีและผลเสียทุกมิติเพื่อนำประโยชน์ของประเทศเป็นสำคัญเพื่อให้ประเทศเกิดการปฏิรูปเกิดการเดินหน้าเกิดความสงบสุข พลตรีสรรเสริญก็อธิบายต่อว่ามีการพูดกันมากมายเรื่องการทำประชามติรัฐบาลรับฟังความเห็นทุกฝ่ายและเชื่อว่าการทำประชามติเป็นช่องทางหนึ่งที่ทำให้ประชาชนติดตามและสนใจแต่ต้องระวังโอกาสที่จะนำไปสู่การเผชิญหน้าหรือความขัดแย้งและไม่อยากให้ประวัติศาสตร์การเมืองหมุนกลับไปซ้ำรอยเดิมอีกค่ะ ทางด้านของดร.เทียนฉาย กีรนันท์ประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติก็พูดถึงการประชุมเพื่ออภิปรายร่างรัฐธรรมนูญระหว่าง 20 ถึง 26 เมษายนนี้ดร.เทียนฉายบอกว่ายังไม่มีการเรียกตัวแทนคณะกรรมาธิการปฏิรูปแต่ละคณะเข้ามาหารือกันเรื่องการอภิปรายทั้งในและนอกรอบต้องรอให้เห็นร่างรัฐธรรมนูญในฉบับวันที่ 17 เมษายนนี้ก่อนล่ะค่ะแล้วก็บอกว่าหลังจากนั้นกรรมาธิการปฏิรูปแต่ละคณะจะส่งประเด็นที่ต้องอภิปรายเข้ามาระหว่าง 17 ถึง 19 เป็นต้นไปอาจจะมีการเรียกประชุมเพื่อเรียบเรียงประเด็นที่จะอภิปรายต่อที่ประชุมอาจปรับเวลาการอภิปรายแบ่งเวลาให้ตรงกับประเด็นตามที่สมาชิกสนใจเรียบเรียงประเด็นการอภิปรายให้ต่อเนื่องไม่วกไปวนมาเพื่อความเข้าใจของสมาชิกสปช.และความเข้าใจของประชาชนค่ะก็จะมีการปรับเวลากันให้สอดคล้องทางด้านของพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยและผบ.ทบ.นะคะได้พูดถึงเรื่องร่างรัฐธรรมนูญที่จะเข้าสู่การพิจารณาของสภาปฏิรูปแห่งชาติในวันสองวันนี้ล่ะค่ะพลเอกอุดมเดชบอกว่าที่กำลังเกรงกันว่าหากเกิดเหตุความรุนแรงจะกระทบต่อการทำประชาพิจารณ์ร่างรัฐธรรมนูญไหมเรื่องนี้ดร.บวรศักดิ์อุวรรณโณประธานคณะกรรมาธิการยกร่างก็กำลังดำเนินการอยู่ฟังทุกด้านฟังทุกฝ่ายรัฐบาลพยายามให้ทุกภาคส่วนเห็นชอบกันยอมรับกันให้หมดเพราะนายกเป็นคนหนักแน่นผบ.ทบ.บอกว่าไม่ว่าลมจะแรงคลื่นจะแรงเท่าไหร่ความตั้งใจของทหารไทยไม่ยอมแพ้ขอให้ทุกคนร่วมมือกันแล้วก็ความรู้สึกของเวลานี้ก็คือว่าทำให้ทุกอย่างพุ่งเป้าไปที่ประเทศไทยก้าวหน้าประชาชนมีความสุขความหวังค่ะฟังเสียงผบ.ทบ.ค่ะ
เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับก็ทางเรื่องของการร่างรัฐธรรมนูญก็พยายามทำทุกอย่างอยู่แล้วนะครับทางท่านประธาน กรรมาธิการท่านก็ดำเนินการอยู่แล้ว ผมคิดว่าทุกอย่างก็ดำเนินการไปด้วยดีนะครับเพียงแต่อาจจะต้อง รับฟังบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมมากน้อยเท่าไหร่นะครับการความคิดเห็นต่างๆเหล่านี้ก็ รัฐบาลก็พยายามอยู่แล้วที่จะให้เกิด ทุกคนเห็นชอบกันทุกฝ่ายมันจะได้เป็นเรื่องที่ยอมรับกันทั้งหมดนะครับก็คิดเช่นนั้นนะครับ ผมยังมั่นใจนะครับท่านนายกก็ท่านก็หนักแน่น ลมแรงคลื่นแรงเท่าใดก็ตาม ความตั้งใจเราไม่แพ้นะครับท่านตั้งใจดี ก็ขอความร่วมมือจากทุกคนแล้วกันนะครับผมยังคิดว่าส่วนใหญ่เมื่อวันก่อนนี้ก็ยังได้มีโอกาสคุยกับ บุคคลพลเรือนภายนอก นะครับ ผมก็ยังถามเขาเกี่ยวกับความรู้สึกความคิดเห็น ก็ยัง ได้รับความมั่นใจว่า ส่วนใหญ่นั้นเข้าใจส่วนใหญ่แต่ทั้งหมดด้วยซ้ำไปนะครับเพียงส่วนน้อยแต่ว่าส่วนใหญ่มักไม่ค่อยแสดงออกแต่ในใจในความรู้สึกเนี่ย รู้ว่าขณะนี้ สงบเรียบร้อยขณะนี้กำลัง เดินหน้าในการแก้ปัญหาที่หมักหมมกันมานาน หลายอย่างนะ ทางรัฐบาลก็พยายามแก้ผมคิดว่าส่วนใหญ่ก็เข้าใจดีนะครับ ก็ยังมั่นใจ ว่าภาพโดยรวมนะครับเราก็จะพยายามรักษาสิ่งต่างๆเหล่านี้ไว้นะครับกองทัพบก ก็เป็นส่วนหนึ่งของส่วนราชการ หลักที่จะ ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลสนับสนุนในสิ่งต่างๆที่เรามีภาระหน้าที่ก็พยายามทำอย่างเต็มที่นะครับต้องทำให้ได้แล้วก็ต้องทำให้สิ่งต่างๆเหล่านั้นผ่านพ้นไปได้นะครับก็ต้องขอความร่วมมือกับประชาชนทั่วไปด้วยนะครับให้เข้าใจแล้วก็ช่วยกันใครก็ตามที่คิดเห็นไม่ถูกต้องไม่ดีแล้วก็ช่วยกันพูดนะครับแล้วก็ช่วยกันไม่เห็นด้วยต่อสิ่งที่มันไม่ดีไม่งามผมคิดว่าถ้าเราเป็นอย่างนี้ไปได้นะครับไปได้ก็ขอให้ช่วยกันครับครับ
วันนี้ผบ.ทบ.ไปออกงานค่ะและพูดหลายเรื่องด้วยเฉพาะประเด็นล่าสุดค่ะทำไปทำมาเรื่องคาร์บอมที่เซ็นทรัลเฟสติวัลสมุยนั้น กลายเป็นว่าเกิดประเด็นร้อนขึ้นและบานปลายจนกระทั่งมีการตั้งประเด็นใหม่ว่าคาร์บอมที่สมุยนั้นเป็นสถานการณ์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเองจากซีกรัฐบาลหรือเปล่าวันนี้ทั้งผบ.ทบ.และรองโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดและคนอื่นๆอีกมากมายก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ทุกฝ่ายประสานเสียงว่าคาร์บอมนั้นเป็นการบงการมาจากนักการเมืองใหญ่ซึ่งเป็นอดีตนักการเมืองผู้กว้างขวางแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเป็นนักการเมืองผู้กว้างขวางอยู่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยเสียงประสานนั่นแหละค่ะทำให้ลูกชายของพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรต้องออกมาเขียน Facebook ว่าทำไมทุกฝ่ายจึงชี้นิ้วพุ่งมาที่คุณทักษิณค่ะเรื่องคาร์บอมเดี๋ยวเจอกันในช่วงหน้าแต่ว่าตอนนี้ไปดูเรื่องราวดีๆจากกองทุน TMB ก่อนค่ะ TMB Open Architecture ธนาคารไทยธนาคารแรกที่เปิดโลกเสรีภาพแห่งการลงทุนทุกมุมโลกมาไว้ในที่เดียวกันด้วยการผนึกกำลังพันธมิตร 4 บริษัทหลักทรัพย์ชั้นนำคือบลจ.อเบอร์ดีนบลจ. CIMB Principal บลจ.ทหารไทยและบลจ. UOB ประเทศไทยเพื่อให้ตอบโจทย์การลงทุนของลูกค้าทุกคนด้วยคอนเซปต์ Best Bank for Best Funds คัดเลือกกองทุนรวมคุณภาพด้วยมาตรฐานระดับสากลเพื่อให้ลูกค้าได้รับประโยชน์สูงสุดเปิดโอกาสให้ลูกค้าได้เลือกผลิตภัณฑ์กองทุนรวมโดยไม่จำกัดค่ายไม่จำกัดธนาคารโดยให้ลูกค้าทุกคนมีอิสระในการลงทุนได้อย่างเต็มที่และด้วยจำนวนสาขาของ TMB ซึ่งมีมากกว่า ขาทั่วประเทศ พร้อมเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญ คอยให้คำปรึกษา เพื่อให้การลงทุนได้อย่างเหมาะสมมากยิ่งขึ้น แล้วไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานีก่อนนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องของระเบิดที่สมุยค่ะ